โอเค อยู่กับผมใน LINE Rangers นะครับผม ก็ อันนี้เป็น ID ที่ผมเพิ่งสร้างเก็บเพชรให้ได้600เพชร คือผมจะมาสุ่มให้ดูว่าดวงผมมันเป็นยังไง ถ้าได้มิลิมอะ แค่มิลิมอะมิลิมกับไอ้ มิลุลุ ลิมุรุมิลิมกับมิลุรุ ผมเรียกงี้แล้วกัน ได้2ตัวเนี้ย ผม จะหยุดการสร้าง ID ใหม่แล้วจะเล่น ID นี้เลย เพราะว่า ID หลักผม แย่มากย่ำแย่มาก เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูID หลักนั้นผมเล่นมานานแล้ว ผม เล่นแบบอัพมั่วด้วยแหละตอนนั้น แล้วตอนแรกผมเล่นไม่ค่อยเป็นหรอก แต่ก็โอ้เล่นมานานนะ ID นั้นอะแต่เวลแค่นั้นเพราะผมเลิกเล่นไปนานด้วยเหมือนกัน ยังไงก็ถ้าวันเนี้ย2ตัวนี้มาเมื่อไหร่ ผม จะหยุด แล้วผมจะไม่สร้างบัญชีใหม่เลย ถ้าใครอยากได้ ID แบบ เพชร600อะไรเงี้ย แล้วก็พร้อมเปลี่ยนเบอร์ก็บอกได้นะผมทำให้ได้ <laughs> แต่อาจจะขาย30 บาท 40 บาท inbox มาได้เลย คอมเมนต์มาเลยไม่งั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ไป อยากได้บอกผมได้เลย ผมทำให้ วันนี้ก็สุ่มกัน เอาแค่นี้ก็ได้ ผมต้องการมาก วันนี้ก็ถ้าเสียงลมมันเข้าก็ขอโทษนะครับ แต่เสียงมันก็ไม่อื้อแบบคลิปที่แล้วละ ก็ มาเถอะขอร้อง เรามาดู rate ออกกันหน่อย หัวหน้าเผ่าเบลิมารุ 0.18% คือ ultra นะ ultra นี่คือ 0.18% เบนี้แต่ถ้าไม่ใช่ ultra ของตัว limited ก็จะ 1.32 อ๋อ แพ็คนี้ทำไมมันดูเหมือนมันไม่คุ้มวะ แต่โอกาสมันเพิ่มมันก็น่าจะโอเคแหละมั้ง เพราะผมต้องการแค่มิลิมอ่ะ ผมอยากได้มิลิมอ่ะ เบนิมารุมาผมก็ลบสร้างใหม่นะ เพราะผมไม่ต้องการอ่ะ ผมว่ามันเป็นตัวที่อ่อนที่สุดใน collabo รอบเนี้ย ผมต้องการมิลิม ทำไมรู้สึกอันนี้มันจะมีแค่2ตัวมั้ง ตัวอื่นน่าจะไม่มี ใน อันนี้ แต่ว่าเหลืออีกแค่1วัน เนี่ย ถ้าเป็นอันนี้นี่มันจะมีออกหมดเลย แต่ 0.88 เปอร์เซ็นต์เยอะกว่าก็ได้แล้ววะ ไม่รีรอกดเลย อ่ะ 5 ครั้งก่อนผมชอบเลข8ครับ 3 4 5 6 7 ครั้งที่8กด ผมนับถูกป่าวะ ไม่เป็นไร 5 ตัวไปก่อนประเดิม มาเถอะ มาเถอะ โอ้โห ผมเห็นคนอื่นนี่เปิดแค่5ตัวเขาก็ได้กันนะ ผมบอกแล้วดวงผม ไป300เพชรมิลิม มิลิมขอแค่นี้ขอแค่นี้ เพราะว่า มีรู้อะไรนะน่าจะไม่ออกแพ็คนี้อยู่แล้วขอมิลิมมิลิม <laughs> มาทำไม อุลตร้าลีโอนาร์ดดูดวงผมไว้นะครับ ดู โอ้ ดูดวงผมไว้ดูโอ้ เบิ้ล จะขาดใจ ไอ้นี่เปอร์เซ็นต์มันน้อยมากเลยนะทำไมมันออกมันไม่ออกนี่ผมโอ้โหแล้ว ดูดวงผมไว้ทุกคน เป็นเครียดเลยผม ต่อครั้งอย่าหยุดครับ มาเถอะ มาเถอะอันนี้ คือถ้าไม่ได้นี่ผมจะเตรียมตัวสร้างไอดีใหม่แล้ว <laughs> ช็อตเค้ก มิลิม เฮ้ย กดรัวๆแล้ว ดูดวงผมไว้นะทุกคน มันเพิ่มโอกาสนะมันเขียนว่ามันเพิ่มโอกาสนะ ดู สิ่งที่มันทำ เนี่ยทุกคนก็ดูไว้นะ ดวงผม โอเควันนี้ก็แค่นี้แล้วครับผมสร้างไอดีใหม่ก่อน เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูเรื่อยๆ จนกว่าผมจะได้ไอดีที่มีมิลิม ยังไงก็เดือนนี้ใครสร้างไอดีใหม่ก็ขอให้โชคดีนะ ดูผม